ดูฝูงปลาครับ โอ้โอ้ดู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  โอ้โห ดูลูกนี้ฮะ นี่ สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆพบกับผมช่างณเดชน์นะครับจากช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่ วันนี้อ่า ผมพาเพื่อนๆเนี่ยมาทำ คลิปวิดีโอการ ล่าปลาซิวนะครับช่วงนี้เนี่ยจังหวัดตราดเนี่ย เข้าสู่ฤดูฝนเต็มตัวแล้วนะครับก็ เริ่มฤดูการล่าปลาซิวกันครับ อุปกรณ์นะเหมือนเดิมกับปีที่แล้วครับ กระบอกนะ ทางตราดเนี่ยเรียกว่ากระบอกดักปลาซิวนะครับ นี่ แล้วก็ เหยื่อ เหยื่อที่ผมใช้ประจำเนี่ยก็จะเป็น ข้าวสวยนะครับคลุกกับ กะปิแบบนี้ฮะ นี่นะ อ่า แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า เริ่มฤดูกาลแรกของการดักปลาซิวเนี่ยจะมีตัวไหมแล้วก็จะได้มากได้น้อยจะหมานไหมนะครับเดี๋ยวตามผมไปนะกับบรรยากาศอ่างเก็บน้ำเป็นอ่างเก็บน้ำแถวบ้านผมเองเนาะ ก็บรรยากาศดีมากๆครับไปเลยฮะ มาเริ่มกันครับ กระบอกเนี่ยผมมีวันนี้เนี่ยผมมีมาทั้งหมดแปดกระบอกเนาะ นี่นะครับ กับเหยื่อนะเป็นข้าวสวยคลุกกะปินะครับอย่างที่บอก แล้ว หมายที่ผมดักเนี่ยจะเป็น อ่างเก็บน้ำเนี่ยช่วงฤดูฝนเนี่ยน้ำจะเต็มอ่างแบบนี้เลยนะครับ ก็วิธีดักนะครับนี่นะกระบอกปลาซิวนะครับ วันนี้ผมฉายเดี่ยวนะครับมาคนเดียวผมก็จะตั้งกล้องถ่ายเป็นจุดๆไปนะ มาเริ่มครับ วิธีดักก็แบบนี้นะครับกระบอกเนาะ แล้วก็ ปั้นเหยื่อครับ นี่ฮะ หอมมากๆครับข้าวคลุกกะปิ นี่ กินได้เลยนะเพราะว่า กะปิก็เป็นกะปิอย่างดีนะครับข้าวก็เป็นข้าวสุกที่เราใช้กินกันทุกวันเนี่ยเนาะ อร่อยครับ ถ้าพกมาเยอะๆเนี่ยดักปลาไปด้วยคนก็กินไปด้วยได้ครับ พอปั้นเป็นก้อนกลมๆสักนี้แล้วยัดเข้าไปในกระบอกครับ ยัดแล้วก็ทาปากกระบอกให้ทั่วครับ ให้กลิ่นเนี่ยมันกระจายเนาะ ยีให้หมดครับให้ทั่ว แล้วก็ให้ตัวข้าวสุกกับกะปิเนี่ย มันติดอยู่ให้แน่นๆครับการบี้มันเนี่ยทำให้มันอยู่ได้นานนะปลาตอดมันก็จะหมดช้านะ ถ้าเราใส่ไปเฉยๆโดยไม่บี้เนี่ยครับ เวลาปลาตอดมันก็จะหมดเร็วพอหมดเร็วปุ๊บปลามันก็จะเข้าน้อยนะครับมันก็จะหาทางออกนะ บี้พยายามบี้ให้ติดให้ทั่วปากกระบอกให้มันเหนียวที่สุดนะครับ แล้วเราก็จะใช้ข้าวไม่ต้องเยอะ อ่ะ นี่ครับ แบบนี้นะกระบอกแรกนะครับนี่ มาเริ่มดักกันครับ ก่อนดักเนี่ย เราก็จะมาดูหมายก่อนเนาะเลือกจุดที่ ปลาซิวมันจะวิ่งวนอยู่เยอะๆนะครับตรงจุดที่ปลาซิวเยอะเราถึงจะดักเนาะเราดูหมายก่อนนะครับพอหลังจากนั้นเราก็ปักไอตัวกระบอกเนี่ยลงไปตรงพื้นให้แข็งฮะ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำไปสักหน่อยครับ จากนั้นก็เป่ายางให้มันเป็นลูกโป่งนะ เสร็จแล้วเราก็มัดยางให้มันเป็นลูกโป่งลอยน้ำแบบนี้ไว้ครับ ก็จะได้ลักษณะนี้นะเรียบร้อยแล้วครับหนึ่งลูก ดูนะครับลูกแรกที่ดักไว้เมื่อกี้นี้เลยเนาะ เริ่มมีปลาเข้าแล้วนะครับนู่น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 ดูที่ตัวลูกโป่ง ถุงครับเนาะ ดินเดียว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 แล้วครับ อ่ะทำให้ดูอีกสักกระบอกนะครับ นี่นะ ข้าวสวยนะครับปั้นแล้วก็ยัดเข้าไป ยีให้ทั่วครับ ขั้นตอนการยีข้าวเนี่ยต้องละเอียดหน่อยนะ ต้องให้ทั่วจริงๆและให้แน่นจริงๆครับมันจะอยู่ได้นาน นี่ครับเรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็หาตำแหน่งที่จะปักครับ ตักเสร็จแล้วก็ตักน้ำใส่ไปนิดนึง แล้วก็เป่าลมครับ เรียบร้อยครับ ก็ถ่ายให้ดูเท่านี้พอเนาะสำหรับวิธีการดักนะครับ เดี๋ยวผมจะดักทิ้งไว้เนี่ยสักประมาณ สี่สิบ นาทีแล้วกันครับ แล้วเดี๋ยว เรามากู้มาลุ้นด้วยกันว่า จะได้เรื่องไหมจะหมานไหมนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็ เห็นข้างหลังไหมครับ เล่นน้ำรอดีกว่านะ มาเล่นน้ำด้วยกันครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วครับ ผ่านไปครึ่งชั่วโมงแล้วนะ เดี๋ยวตามไปเก็บกู้กระบอกปลาซิวด้วยกันครับ ลูกแรกอยู่นี่นะครับ โอ้ ลูกแรก นี่ครับ เห็นไหม เข้าโคตรเยอะเลยครับ นี่ ดูนะครับ นี่ นี่ฮะ เห็นไหมโอ้ตัวสวยๆเลยครับ เห็นไหมท่าไหน นี่ครับ ลูกแรกก็มาแล้วนะนี่ อันนี้ลูกที่สองครับ นี่อันนี้ยังเป็นๆอยู่เลยนะ เห็นไหม เดี๋ยวถอยหน่อย นี่ครับ โอ้โห ลูกที่สองก็เยอะฮะ นี่ ดูนะ ลูกที่สองนี่เป็นๆสวยๆเลยครับ อ่ะกระโดด นี่ครับ สองลูกแล้วนะ ดูลูกนี้นะครับนี่ รอยขาวเต็มถุงอยู่แล้วฮะ โอ้โห ลูกนี้เข้าเยอะฝ่า เข้าเยอะฝ่าทุกถุงเลยครับ เยอะมากๆนี่ นะเดินยาก ยกให้ดูครับ นี่ โอ้โห ดูลูกนี้ฮะ หมานกว่าสองถุงแรกอีกครับ นี่ครับ โอ้โห โอ้โอ้จะล้มจะล้ม นี่ เกือบครึ่งสวิงอะฮะ ต่อไปมาดูลูกที่สี่ครับ นู่นลูกที่สี่มองไกลๆก็ เข้าเยอะอยู่ฮะ ดูขาว รอยขาวอยู่เหมือนกันนะ นี่ ดูครับ อืม ต้นฤดูนี่ถือว่าปลานี่ตัว ชุมมากๆนะ มาดูให้ชัดๆครับลูกที่สี่ นี่ นี่ อุ้ยกระโดด โอ้โอ้โอ้ดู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  โอ้ดิ้น ลูกนี้ลูกที่ห้าครับ ดิ้นสนั่นเลยนะ นี่ วันนี้นี่ห้าลูกนี่หมานทั้งห้าลูกเลยครับ อืม อันนี้ยังดิ้นดอกแดกดอกแดกเลยครับ ห้าลูกผ่านไปครับ เป็นกิโลแล้วนะเนี่ย มาต่อกันลูกที่หกนะ เวลากู้กระบอกเนี่ยเราก็ต้อง จังหวะแรกเนี่ยเราต้องล้วงมือปิดปากกระบอกอย่างนี้ไว้ก่อนนะครับนี่ปากกระบอก ล้วงปิดไว้อย่างนี้นะ เพื่อกันปลาที่มันยังไม่ทันเข้าไปในถุงเนี่ยไม่ให้มันออกนะครับ ปิดปากกระบอกเสร็จแล้วก็ยกครับ ปิดปากกระบอกเสร็จแล้วกำระหว่างถุงกับกระบอกให้ดีฮะเดี๋ยวมันจะหลุดได้ ตรงที่มัดยางเนี่ยครับกำให้แข็งเลยแล้วก็ จับที่ จุก แล้วก็ยกแบบนี้ฮะ นี่ อันนี้กระบอกที่หกนะก็ยังหมานอยู่ครับ โอ้ เริ่มฤดูกาลล่าปลาซิวกันแล้วนะช่วงหน้าฝนเนี่ยครับ นี่ครับ ก็ยังเยอะเหมือนเดิมอุ้ยกระโดด นี่เป็นเป็นสดๆเลยครับ ต่อไปลูกที่เจ็ดครับ นี่ ลูกที่เจ็ดก็ยังเยอะฮะ นี่ครับ โอ้โห โอ้ยกระโดด นี่ฮะเป็นๆเลย ลูกที่เจ็ดนะ เดี๋ยวไปดูลูกสุดท้ายกันครับ ลูกสุดท้ายก็ดักอยู่ริมทางแบบนี้เลยนะ นู่นครับ ปลาซิวก็ยังตอมอยู่รอบๆถุงดักอยู่นู่นเนาะดูรอบๆกระบอกเต็มเลยนะครับ แต่ว่าที่เข้าไปข้างในเนี่ยก็เยอะอยู่ฮะ เดี๋ยวไปยกดูด้วยกันครับ มาลุ้นลูกสุดท้ายกันนะ จะได้มากได้น้อยครับ นี่ โอ้ยเหยียบยากโอ้โห ลูกสุดท้ายก็ยิ่งเยอะฮะ วันนี้แปดลูกนี่หมานทุกลูกครับผม กับวิถีภูมิปัญญาแบบนี้เนาะการดักกระบอกปลาซิวนะครับเนี่ย นี่ดิ้น กระบอกสุดท้ายนี่ยังเป็นๆเยอะมากครับอุยกระโดด นี่ครับ นี่นะได้ทั้งหมดวันนี้นะครับ กับกระบอกแปดกระบอกนะ ถือว่าได้ เป็นมื้อสบายๆครับนี่ปลาซิว ปลาซิวจากอ่างเก็บน้ำครับแถวบ้านนี่ตัวสวยๆแล้วก็ยังสดๆปิ๊งๆครับผม เดี๋ยวได้เท่าไหร่ลองมาชั่งกันดูเนาะ อึ๊บ อ้าว ปั๊บ สองกิโลเก้าทั้งกระป๋องนะ กระป๋องเปล่าๆหนัก หนักสี่ขีดครับก็หักสองกิโลเก้าก็เหลือสองกิโลครึ่ง ก็นี่ทั้งหมดปลาซิวของวันนี้นะสองกิโลครึ่งนะครับจากที่เราชั่งเนาะ แล้วผมจะเอาไปทำเป็นเมนูพื้นบ้านอะไรเนี่ยเดี๋ยวเราตัดเข้าไปที่เมนูพื้นบ้านกันเลยนะครับ วันนี้ เมนูปลาซิวเนี่ยผมจะทำทั้งหมดสองเมนู ให้ได้ดูกันนะเมนูแรกก็เป็น ปลาซิวฮิปขิงนะครับเป็นเมนูโบราณเนาะส่วนอีกเมนูหนึ่งก็เป็นปลาซิวทอดกรอบนะครับ สำหรับเครื่องที่เราจะต้ม ปลาซิวนะครับก็มี ขิงทุบครับข่าทุบ หอมแดงทุบตะไคร้ทุบแล้วก็ หัวขมิ้นทุบนะ สุดท้ายก็เป็นใบมะกรูดนะครับแบบนี้ ใส่เครื่องเยอะๆครับสมุนไพรจะได้หอมๆเนาะ จากนั้นก็ใส่ปลาซิวลงไปเลยครับ ใส่ สักครึ่งหนึ่งก็พอเพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำ เมนูทอดด้วยนะครับอุ้ยเยอะไป เดี๋ยวเอาคืนหน่อย อึ๊บ อ่ะโอเคต้มแค่นี้พอครับ พอได้แบบนี้แล้วเราจะปรุงรสไปเลยนะครับ ปรุงรสก็มีรสดีครับ นี่ รสดี ซีอิ๊วขาวครับ จากนั้นใส่เกลือครับ รสชาติมันก็จะออกรสชาติหลักเนี่ยก็จะเค็มมันนะครับ พอปรุงรสเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็เติมน้ำลงไปนะครับ น้ำเปล่า น้ำเนี่ยเติมลงไปแค่ให้ พอดีพอดีท่วมกับตัว ปลาซิวนะ นี่แค่นี้พอครับ จากนั้นก็ตั้งไฟครับ เสร็จแล้วปิดฝา รอให้เดือดก็ เนื้อปลาสุกก็กินได้เลยครับง่ายมากๆเมนูนี้ ดูนะครับ นี่ โอ้กลิ่นหอมเครื่องสมุนไพรตลบอบอวนหมดแล้วครับต่อไปไปดูเมนูที่สองกันนะครับ ต่อไปเมนูทอดกรอบปลาซิวหรือปลาซิวทอดเกลือนะครับ ผมก็จะใส่สามอย่างมีเกลือมีรสดีแล้วก็มีซีอิ๊วขาวนะ จากนั้นก็จะ เขย่าเขย่าคลุกคลุกให้เข้ากันครับแล้วก็ตั้ง กระทะใส่น้ำมันให้ ร้อนๆเนาะแล้วค่อยเทปลาใส่นะครับ พอมันเริ่มแห้งกรอบๆแล้วนะก็คั่วๆอีกสักทีครับ ให้มันร่วนๆ เสร็จแล้วตักใส่จานนะครับนี่ ปลาซิวทอดเกลือครับ ทอดให้กรอบๆกินกับข้าวสวยร้อนๆเนี่ย เมนูพื้นบ้านวันนี้ครับ พอ อ่ะนี่ครับ สองเมนูพื้นบ้านวันนี้นะ ปลาซิวทอดเกลือกับ ต้มปลาซิวฮิปขิงครับเดี๋ยวไปชิมด้วยกันฮะ
คนตอนนี้
ปลาซิวฮิปขิงร้อนๆครับ
เราเราน้องสาวธรรมะคนนั้นเขาไปไหนกันนะ
ย้ายไปแล้วเนี่ย
ย้ายไปแล้วเหรอ
เด็กงานปลายทางได้อย่างนี้อ่ะ
อ๋อเหรอ
มีมีมีหนูมีน้ำมีแม็กมี มีนี่แล้วมีน้ำมีมิตร แล้วมีใครอีกคนนะ
มานะ สองเมนูพื้นบ้านเด็ดๆครับวันนี้ ปลาซิวฮิปขิงนี่ ขั้นแรกขอเป็นปลาซิวทอดก่อนฮะ ทอดให้กรอบๆเลยอย่างนี้ ราดน้ำจิ้มไหมฮะ หมับ ข้าวแบบนี้นะ แล้วก็น้ำลายแตกแล้วตอนนี้ หิวนะ กินข้าวเพลนด้วยกันครับ ข้าวเที่ยง สุดๆเลยครับ รสชาติดีมาก ต้มนะ ซดน้ำนิดนึง รสชาติออกเค็มมันฮะ อร่อยมากๆนี่เมนูนี้นี่ เป็นเมนูพื้นบ้านทางตราดเลยนะครับ ต้ม ปลาซิวแบบนี้เนาะ อร่อยมากๆครับ ดูพันมิตรมั่งขยำแล้วนะ พันมิตรลองฮะ นี่คลุกข้าวแบบนี้เลยนะครับ
จ้าเอ
เป็นไงบ้างครับ อร่อยอ่ะ
ใจทำ
<laughs> ก็เดี๋ยวแม็ก
อะไรทำไง
ถ่ายคลิปให้เดี๋ยวแม็กก็มากินด้วยกันนะครับ มาเลยครับเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆนาๆนะ กินข้าวกับเมนูพื้นบ้านกันเนาะจากที่ ผมไปดักปลาซิวมาแล้วก็มาทำเมนูพื้นบ้านนะครับ ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอแบบนี้เนาะช่วยผมกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วย แล้วก็เอาไว้พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าเนาะคลิปวิดีโอนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ